ครับ อ่ายกครับคู่นี้ครับคู่เก่งนำรายการ เดี๋ยวมาเป็นดาวราจอแก้วมาด้วยกันทั้งคู่ครับ วันนี้นี่ได้มีโอกาสมาโชว์ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้กับชุมชน นะครับ ณเวทีมวยชั่วคราว วัดไผ่หนองยางสุขศรีมังคลารามนะครับหมู่สิบบ้านหนองยาง ก็ตำบลไทยสายครับตลอดจนแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับ
เรียกว่าช่วงนี้ ด้วยสภาพร่างกายก็อาจจะไม่ยังไม่ลงตัวครับ ก็มาเดินสายครับ ชกภูทรก่อนครับที่ทำร่างกายเพื่อที่จะไปชก อีกครั้งหนึ่งครับลุยเวทีเมืองกรุงครับ
สำหรับคู่นี้ครับข้อมูลเบื้องต้นครับขอบคุณนะครับโปรโมเตอร์ ทหารเอกกองพัน ย่าโมครับ ท่านได้ประกบคู่จับคู่มวยมาให้เราได้ชมกันครับ ถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาครับยอดประมวลกับเพชรนิรันดร์ครับขอบคุณครับทีมงานของทหารเอกกองพันหลานย่าโมนะครับ
เนี่ยเป็นมวยลำหักลำโค่นครับทางด้านเพชรนิรันดร์ครับ เดิมทีนี่เป็นมวยเข่าครับวงในแข็งแรงครับ พอมาได้ ชกในเวทีเมืองกรุงมาตรฐานนี่เปลี่ยนเป็นมวยหมัดครับ ส่งอย่างนี้ต้องต่อยหมัดครับเจาะยางครับตามทรงตาม ตามรูปร่างครับนี่นี่ครับแดงนี่ก็ถือว่าซ้ายครับ สายหนักสายแรงครับ ชื่อมวยในเวทีเมืองกรุงถือว่ามังกรครับมีทางด้าน ยอดประมวลครับหรือว่าเจ้าเพชรภูเขียวครับ
นี่คือมาเจอกันแล้วของทางด้านเพชรนิรันดร์สิทธิ์พนมทวนครับสิทธิ์พนมทองครับ
ไม่ล้อ
คู่นี้
ไม่ล้อเล่นไม่ได้ครับนี่ครับหมัดของเจ้าหลักหินนะครับหรือว่าเจ้าเพชรนิรันดร์ครับ ตัว ตอนนี้นี่ยังไม่ขึ้นครับเวทีโอ้
โอ้โห จิ้มหมัดซ้ายครับจังหวะนี้นี่ ลูกเต็มกระโดงคางเลยครับ
โอ้จบเลยครับนี่เขาเรียกว่าลักไก่
จบเลยครับโอ้โหครับหมัดซ้ายเทวดาครับโอ้โหจิ้มหมัดซ้ายตรงๆไปนี่ หมัดเดียวไม่เหลียวหลังนะครับ โอ้โหครับนี่นะครับความอันตรายความน่ากลัวของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
เรียกว่าถ้าภาษาบอกว่าลักไก่ครับคือลักไก่ครับ สายตรงครับ
ครับเนี่ยครับยอดประมวลครับเดิมคือเจ้าเพชรภูเขียวครับแล้วก็คุณกรุงสิทธิจำกัดครับ โอ้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานแพทย์สนามได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนครับ นะครับ โอ้โหนะหมัดซ้ายนี่ผู้บรรยายอยู่ในเหลี่ยมที่มองเห็นได้ชัดเลยครับ เรียนเชิญครับคุณปิยะบุญประสิทธิ์ครับตัวแทนนะครับเสียประมงสุทธิจำกัดครับได้มอบนะครับค่าตัวให้กับนักมวยครับทางมุมแดงมุมน้ำเงินครับพี่เลี้ยงมุมน้ำเงินครับค่าตัวก่อนครับผม
ส่งตัวแทนมารับได้ครับ พี่เลี้ยงให้ได้พี่เลี้ยงรับแทนก็ได้ครับ
ครับผมพี่เลี้ยงรับแทนครับผม มุมแดงด้วยครับมุมแดง เออมุมแดงปิยะก็เอาไปเลย
เอาไปก่อนตัวแทนครับหลังไม่เรา
ครับผมขอบคุณครับ
ครับไปอีกคู่ในรายการอีกคู่หนึ่งครับ แดง รุ่งสยามแจ็คมวยไทย น้ำเงิน หนึ่งสยามสิทธิพนมสจโรจน์ชัยครับ
มวยในรายการอีกคู่หนึ่งครับครับคู่ต่อไปครับขึ้นมารอบนเวทีเลยครับ ธนพัฒน์เกตหมู่เก้ากับวอมวอประชาชื่นครับขึ้นมาบนเวทีเลยครับแล้วก็ตามไปด้วยมวย
เดี๋ยว จากนั้นก็ จะเริ่มไล่เอาทางด้านพลายเงินครับกับ พม่าน้อยนะครับแล้วก็จะไล่เริ่มไล่มาตามคู่ต้นๆครับ ที่ข้ามมาเพราะน่าจะมาครบกันแล้วครับเราจะไล่คู่ค้างคู่ต้นๆนะครับ ตามลำดับมาเลยนะครับตามนี้ครับ แฟนมวยอย่าเพิ่งหนีกลับครับอย่าเพิ่งหนีกลับยังเหลือมวยอีกหลายคู่ครับโดยเฉพาะคู่ในรายการครับ
ยังไม่มีใครดีครับยังอยู่กันเนืองแน่นเลยครับ
ยังมีมวยหญิงครับ